กดถ่ายเลย เออโอเค เข้ากล้องละ แดดโอเคไหม โอเคเนาะ ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับอ่าวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะครับก็คันนี้ลูกค้าจองคิวมาหกเดือนกว่านะครับต้องเข้าใจตรงกันเนาะหกเดือนกว่านะครับก็ได้รอบของพี่ของคุณพี่พอดีเนาะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับตัวนี้เป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี นะครับตะกร้าจัมโบ้นะครับก็ปูด้วยแผ่นอลูมิเนียมตีนเป็ดนะครับราคาค่าตัวตัวนี้เฉพาะพ่วงข้างอย่างเดียวนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไม่รวมแผ่นอลูมิเนียมตีนเป็ดนะนะครับถ้าแผ่นอลูมิเนียมตีนเป็ดเพิ่มอีก สามพันห้าร้อย นะครับอ่ะ เรามาดูประตูนะครับตัวนี้ก็จะเปิดแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเบาะด้านหลัง โค้งหัวเตียงนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะเป็น เบาะลายไหมอีสานนะครับ ก็ประมาณนี้ มีไฟเลี้ยวไฟหรี่เดี๋ยวนะจะเปิดให้ดู นะครับมีไฟเลี้ยวไฟหรี่ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับอ่านะวนไปแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่นะครับเน้นย้ำเสมอว่าพ่วงข้างช่างตั้มเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือผีเสื้อสามตัวนะครับต้องมีทุกคันนะครับผีเสื้อสามตัวด้านหลังด้านหน้าก็จะมีดาวนะครับดาวหนึ่งดวงดาวมีไหวเบิงนะครับอ่า ตัวนี้นะครับก็มีตะกร้าจัมโบ้ตะกร้าเก็บของใต้หลังคามีให้นะครับแล้วก็ ก็จะมีตัวนี้นะครับกระจกมองหลัง ปึ๊บ กระจกมองหลังนี่ประมาณนี้นะครับชุดติดตั้งนะครับก็จะติดตั้งที่สามจุดนะครับที่คอสังเกตดูนะครับว่าเราเจาะอ่าแค่เอาเหล็กลงได้เท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นะครับ จุดที่สอง เหล็กจับกันตกนะครับแล้วก็ที่ขาตั้งนะครับก็ประมาณนี้ระวังสีนะลูกตอนนี้กำลังเก็บสีอยู่นะครับเก็บสีชุดติดตั้งเก็บรายละเอียดอยู่นะครับอ่ะมาดูด้านหน้าอีกทีนะครับ อ่ะ ขึ้นมาปุ๊บ พ่วงข้าง วี ไอ พี นะครับผู้ใหญ่นั่งได้หนึ่ง สอง สาม สี่คนแน่นนิดนึงนะครับแต่ถ้าเด็กนะครับเด็กปสองปสามเนี่ยได้อยู่สี่ ห้า หกนะก็ประมาณนี้มีเหล็กจับกันตกด้านหน้าเหล็กจับกันตกด้านข้างประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคเอ้านี่เดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูเห็นไหมเขามีช่องเก็บของเห็นไหมใต้เบาะอยู่นะครับเผื่อท่านใดจะจะวาง แบตเตอรี่ติดเครื่องเสียงก็ว่ากันไปนะครับก็สุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มของออนไลน์นะครับได้ทุกอย่างเลย TikTok YouTube Facebook หน้า Facebook หลักนะครับพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยพ่วงข้างช่างตั้มระยองนะครับเบอร์โทรเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างเนาะ สำหรับท่านที่นะครับอยาก คิวต่อไปนะครับ ก็วันที่เท่าไหร่วันที่สาม วันที่สามพฤษภาหกเก้าฟังไม่ผิดนะสามพฤษภาหกเก้าครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยเงินทองนะครับ ครับผม รักนะจุ๊บจุ๊บ